สวัสดีสวีดัสครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาคือเก่ามาคือเก่าเขาว่าหลายท่าน เต็งเต็งเต็งมาหลังบ้านครับผมและหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็นั่งเบิงไลฟ์สดบอสโจครับไลฟ์สดเรียบร้อย สิ่งที่บอสโจกล่าวขึ้นมาก็คือต้องการความจริงใจ สำหรับผมผมไปนั่งเบิงเอกสารแล้วนั่งอ่านเอกสารที่เพิ่นแถลงมาขอโทษพิมพ์มาขอโทษคือคือ คุณไม่เหมือนผู้ใหญ่อ่ะ คุณจะใช้คำว่าผู้ใหญ่ไม่ได้ คุณใช้คำว่าเด็กน้อย ผมไว้ว่าเลย ถ้าคุณทำอย่างนี้คือเด็กน้อยพิมพ์เลยนะ การพิมพ์หนังสือคุณการวรรคตอนไม่มี ภาษาพูดผสมภาษาเขียน หนังสือราชการบ้าหรือแม้แม้กระทั่งหนังสือแถลงอีหยังพิมพ์ พิมพ์เอาโดยที่ไม่มีลายเซ็นไผละพิมพ์ผมถามเนี่ย มันใช่คุณไหม ทำเหมือนเด็กน้อยแล้วการพิมพ์หนังสือของคุณคือวรรคตอนไม่มี สาวอยู่หม่องหนึ่งน้อยเพชรบ้านแพงอยู่หม่องหนึ่งคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงในรูปประโยคการพิมพ์หนังสือมันต้องอยู่ตัวเดียวกันวรรคเดียวกัน ห้ามตัดห้ามต่อ หนังสืออีหยังพิมพ์ไปทั่วทีปทั่วแดนว่าเนี่ยการวรรคตอนประโยคไหนเป็นประโยคเดียวกันก็ห้ามทิ้งกันอันนี้คุณเจ้าตัดออกจากการสาวอยู่ข้างเทิงน้อยเพชรบ้านแพงอยู่หม่องหนึ่งมันบ่แมน ถ้าคุณจริงใจคุณไปให้ใครพิมพ์สักคนแล้วก็พูดมา บ่แมนว่าพิมพ์ไปทั่วทีปทั่วแดนเฮ็ดคือคนเด็กน้อยหยอกกันถ้าแม่นผมตรวจหนังสือเจ้าพิมพ์มาผมวี่ทิมพุ่นถังขยะอุ่น บ่แม่นว่าเว้าแห้งไป นี่คือความจริงใจไม่มี พิมพ์หนังสืออหย่าง หนังสือที่คุณจะแถลงข่าวแถลงข่าวหรือแม้กระทั่งจะทำอะไรช่าง คุณต้องทำให้มันถูกต้องกว่านี้วรรคตอนจักกะบ่มีหนังสือหยังเป็นบ้านวะสั้นก็ใส่มือเขียนมาโลดคันสิพิมพ์แนวนี้ รูปประโยคโอ้ยจะแม่นบ่ได้หนังสือเว้าตรงๆซะผมอ่านเบิ่งแล้วโอ้ย คันแม่นผมตรวจงานก่อนที่ไปส่งเจ้านายบ่ผมบอกปุ่นไปแก้มาใหม่ คันพิมพ์จังซี่การที่คุณจะพิมพ์เอกสารชนิดหนึ่งมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งรับชมคนเบิ่งทั่วประเทศคุณต้องทำดีๆกว่านี้ ภาษาพูดกับภาษาเขียนอย่าเอามารวมกัน การวรรคตอนของหนังสือมันบ่มีมันผิดหลักเบิด สาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องอยู่นำกัน อันนี้สาวอยู่หมู่หนึ่งเพชรบ้านแพงอยู่หมู่หนึ่งตัดหน้าตัดหลังเบี้ยวหน้ารูปประโยคมั่วซั่วไปหมดการเว้นวรรคตอนการเคาะจะสิเคาะไปทั่วทีปทั่วแดนอยากเคาะสองเที่ยสามเที่ยเจ้าก็เคาะไปโลดบ่หน้าวรรคหลังไปทั่วทีปทั่วแดนมันบ่แม่น เฮ็ดหนังสือบ่ถูกแล้วการเฮ็ดหนังสือมาจั่งซี้ลายเซ็นบ่มีเจ้าให้ไผพิมพ์ เด็กน้อยทางไหนพิมพ์มา ผมว่าบ่แม่นเจ้าดอกพิมพ์ อันเจ้าพิมพ์บ่แม่นจั่งซี้ แม้กระทั่งเจ้าบอกว่าเจ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นใครก็ช่าง การที่แถลงหนังสือมามันต้องมีลายเซ็นด้วย ด้วยปากกาที่ออกมาตรงๆบ่แม่นว่าไปเป็นเครื่องปริ้นเครื่องถ่ายเอกสารออกมาบ่แม่น พิมพ์หยังๆก็ซ่างสุดท้าย เจ้าก็ต้องเป็นลายเซ็นของเจ้าออกมานี่ลายเซ็นก็บ่มี พิมพ์ไปทั่วทีปทั่วแดนหนังสือคือจั่งเก็บเหี่ยมาแต่ไสผมว่าบ่แม่นคือความจริงใจไม่มีตั้งแต่แรกคันแม่นผมเป็นบอสผมก็เว้าคือกัน คือความจริงใจไม่มี การพิมพ์หนังสือคุณก็มั่วซั่วไปหมดคืออันนี้คืออาจสิเว้าแฮงแต่ผมสำหรับผมว่าคุณไม่เป็นผู้ใหญ่เลย ไม่เป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่แรกแล้ว จนถึงณที่คุณพิมพ์หนังสือออกมาขอโทษเนี่ยไผล่ะสิไปให้อภัยเจ้า เอ้าพี่น้องเว้าคิดคือผมบ่คันพี่น้องอ่านนี่พี่น้องสิเชื่ออยู่บ่เนี่ยแม่นเล่าพิมพ์อยู่บ่นี่ แล้วพิมพ์หนังสืออย่างนี้คือใครจะเชื่อคุณนะรูปประโยคก็เสียหมด เจ้าคันเจ้าบ่เก่งบ่แม่นหนังสือเจ้าก็เว้าอัดคลิปมาแต่แรกแล้ว จริงใจ แม่นบ่พี่น้องผมเว้าถูกบ่อัดคลิปมาเลยเจ้าของพิมพ์หนังสือบ่เป็นหนังสือแถลงไขหรือหนังสือราชการน่ะแบบนี้ไม่ได้ นี่เมื่อเราไม่ถนัดด้านนี้ คุณก็พูดเอา การพูดออกมาบันทึกคลิปพูดออกมา มันดีกว่าลายเซ็นเจ้าเฮ็ดอีกลายเซ็นบางคนอาจบ่เชื่อซ้ำอาจจะเป็นการปลอมลายเซ็นมาอีก แล้วหนังสือเจ้าเฮ็ดมาฮอดบ่มีลายเซ็นไผล่ะพาเจ้าเฮ็ด เจ้านี่บ่เจ้าบอกว่าเจ้าเป็นผู้นำชุมชนบ่ได้ดูถูกแต่มันคือนี่เลยตัวตนเลย คุณไม่มีความเป็นผู้ใหญ่เลย ผมบ่เชื่อดอกว่าเจ้าสิอยู่ผู้เดียวเจ้าต้องมีหูจักผู้ใหญ่เจ้าต้องปรึกษา ผมพิมพ์หนังสือแบบนี้ เอกสารออกมาวันนี้ดีไหมผมตั้งใจดีว่าผมจะขอโทษ ก็ส่งไฟล์เขาเบิ่งติล่ะว่านี่ครับรูปรูปแบบที่ผมพิมพ์มาถูกไหม ให้เขาตรวจท่าน หนังสือถูกบ่พิมพ์ไปทั่วทีปเว้านะภาษาเขียนภาษาพูดเจ้ายังแยกบ่ออก เว้นวรรคตอนก็บ่เป็นเจ้าสิไปขอโทษไผให้สุว่าผิดกันกับผมผมก็บ่รับเด้นี่คือคุณไม่จริงใจตั้งแต่แรก การที่คุณจะทำอะไรสักอย่าง เอาความจริงใจคือยังบอดละวานล่ะขอให้ความจริงใจมากกว่านี้นี่ไม่ใช่ หนังสือยังพิมพ์ออกมาหอดบ่มีลายเซ็นเจ้าของจะแม่นไผพิมพ์ออกมา อาจจะเป็นเอกสารปลอมก็ได้ที่ผู้หนึงอยากอยากตัดปัญหาบ่ให้มันมีปัญหาเกิดอาจสิพิมพ์แล้วก็ลงไปทั่วทีปแม่นบ่ครับพี่น้องพี่น้องเชื่ออยู่บ่ถามผมสิ่งแรกที่ผมคิดเลยคือผมบ่เชื่อบ่เชื่อหยังก็บ่มีลายเซ็นเนาะเจ้าลองเอาเอกสารส่วนนี้ไปยื่นธนาคารธนาคารสิอนุมัติเจ้าอีกบ่อ้าวผมเว้าถือกับพี่น้องผมพูดจากใจนะ การถ้าคุณตั้งใจที่จะพิมพ์หนังสือคุณต้องปรึกษาดีๆ แต่ถ้าเราไม่ถนัด ผมไม่ได้ว่าโดยตรงผมแนะนำด้วยซ้ำถ้าเราไม่ถนัดเราก็อัดคลิปคือยังหนุ่มโอนก็เลียดนี่อัดคลิปมาเลย แสดงหน้าแสดงตัวตนนี่คำว่าลูกผู้ชายออกมายอมรับไม่มีภัยหายจะดอกเขาพร้อมที่จะให้อภัย บางครั้งคนเฮามันกับคิดผิดเป็นถูกถูกเป็นผิด จังหวะนั้นจังหวะนี้มันบ่ฮู้ดอก แต่ว่าเราเป็นลูกผู้ชายแค่กล้าเดินออกมาอัดคลิปนี่คืออย่างผมอัดคลิปอยู่ตอนเนี้ยว่าออกมาเลย ทุกคนพร้อมให้อภัย ต่อให้มันไม่ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ยังดีว่าเออเราก็ยังกล้าออกมาเว้ากล้าขอโทษขออภัยนี่คือความเป็นผู้ใหญ่ ในตำแหน่งและศักดิ์ศรีเจ้าก็กล้าออกมาว่าวันนี้ทุกคนก็พร้อมที่จะให้อภัย ถ้าคุณยังทำอย่างนี้คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ผลกระทบเยอะมาก เกษตรกรก็ดีชาวบ้านที่เขาบ่ฮู้เรื่องหยังบางคนก็ปลูกหอมอยู่หน้าหอดบ่ได้ไปเบิ่งหมอลำซ้ำปลูกหอมเตรียมหดหน้ามันยังพร้อมที่จะขาย เจ้าก็มาเว้าตอนนี้เสีย ช่องนุ่มวนเขาคอมเมนต์เขาให้หอดหอดแบนแบนเลยบ่แม่นแบนกินเนี่ยครับพี่น้องแบนสินค้าของเจ้าของตำบลเจ้าหมู่บ้านเจ้า เจ้าคิดเอาทีละผลกระทบของเรามันกระทบไปหมดไม่ได้เสียแค่เราคนเดียวสำหรับผมที่เบิ่งผมเบิ่งเอกสารแต่แหละผมว่าสิบ่เว้าแล้วผมว่าสิเว้ามื้ออื่นเพราะว่าผมพอดีเจอเห็นบอสแกไลฟ์สดพอดีผมก็คิดในใจนี่คือความผมคิดในใจผมสิไปเว้าเรื่องนี้แล้วว่าเราบ่จริงใจเลยการที่คุณพิมพ์เอกสารแบบนี้มั่วซั่วรวมไปหมดเราไม่ถนัดเราก็อย่าไปทำมันไม่ถูกขนาดผมอ่านตอนแรกผมก็บอกโอ้ยบ่จริงใจลายเส้นก็บ่มีตัวผมยังบ่เชื่อเลยว่าเราเป็นคนเฮ็ดเองอันนี้คือผมผมอายุหน่อยกว่าท่านก็แม่นแต่ผมว่า <laughs> การศึกษาหนังสือราชการผมก็บ่แพ้เจ้านะผมว่าผมก็ตองอูคนหนึ่งนะก็คืออยู่ในนี่อยู่ผมก็ตรวจหนังสือมาแน่อยู่แต่สำหรับการที่คุณทำอย่างเงี้ยภาษาพูดภาษาเขียนการวรรคตอนรูปประโยคเจ้าแยกทำไมอันไหนที่มันประโยคเดียวกันเจ้าก็กองไว้นำกันอย่าไปแยกอย่าไปเคาะคิดวิเคราะห์ดีๆสาวอยู่หม่องหนึ่งน้อยเพชรบ้านแพงอยู่หม่องหนึ่งมันจะเป็นรูปประโยคไงไปอ่านหนังสือจังไหนคุณไม่ได้เอาภาษาเขียนมาลงกระดาษนั้นเขาให้เอาเขาไม่ได้ให้เอาภาษาพูดมาลงกระดาษเขาเอาภาษาเขียนคันเจ้าลงกระดาษเขาเรียกภาษาเขียนคันเจ้าว่าก็คือเขาเรียกภาษาพูดถ้าคุณจะทำหนังสือคุณต้องเอาภาษาเขียนลงไปอธิบายคันกลั่นกรองให้ดีเรียบเรียงคำให้ถูกต้องวรรคตอนให้มันดีหนังสือทุกอย่างหัวกระดาษกับบ่แม่นแล้วจะไปปิ้นเอกสารนะใส่หัวกระดาษเจ้าเป็นฐานะผู้ใหญ่บ้านเจ้าก็ต้องมีตาอยู่แล้วในฐานะผู้นำชุมชนแม้กระทั่งลายเส้นเจ้าก็ต้องมีตำแหน่งให้มันถูกต้องลายเส้นถูกต้องหนังสือวรรคตอนให้มันถูกต้องบ่ฮู้ก็ถามอย่าแบกหลายศักดิ์ศรีเจ้านะผมอาจสิเว้าแฮงแต่ผมเป็นคนตรงหนุ่มวนเขาเรียนเป็นคนตรงครับคำว่าศักดิ์ศรีแบกไม่แบกไว้เยอะไม่สูงงูนั่นยกมันงูมันโคตรมีพิษเลยเด้พอเวลามันคลานมันก็ต้องคลานเฮาก็คือการอย่าไปศักดิ์ศรียกข้อแล้วก็เมื่อยเมื่อยคิงอันไหนที่เราไม่ถนัดเราก็ถามถามลูกหลานนี่เขาเรียนจบปริญญาตรีบ่อึดดอกซุ่มเรียนหนังสือแม้กระทั่งผู้เฮ็ดงานอยู่หน่วยงานราชการคันสิพิมพ์หนังสืออีหลี หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเบิ่งแล้วผมยังโอ้ยแม่นเราพิมพ์เองอยู่บ่คันสิพิมพ์สิอย่าเฮ็ดซามันเสียความรู้สึก แม่นแม่นบ่ครับพี่น้องนี่คือไม่ถูกต้องเลย หนังสือคุณจะมาขอโทษคนหนึ่งคนผิดมาขอโทษคนมาเฮ็ดพิมพ์ไปเลยแล้ว ภาษาเขียนภาษาพูดมุนโอ้ยโอ้ย คันสิเฮ็ดจังซั่นนี่อัดคลิปมาเลย คือบอสเราว่าเป็นรูปธรรม ต่อให้เจ้าบ่ไลฟ์สดอิหยังก็อัดคลิปมานี่คือตัวตนเสียงเจ้าออกจากปากเจ้า แค่นี้ทุกคนก็พร้อมให้อภัย เอฟ ซี สาวน้อยผมสัมภาษณ์มานี่แต่ขอให้คุณตั้งใจที่จะยอมรับสิ่งที่ผิด ตั้งใจที่กล้ามาขอขมาขอโทษ ทุกคนพร้อมให้อภัย แม่นบอกครับพี่น้องทุกคนที่ดู เอฟ ซี สาวน้อยนี่มีแต่ผู้มีความรู้แม่นบอกครับพี่น้องเว้าถืกบ่หลายๆท่านยังมีความรู้เรื่องหนังสือมากกว่าผม หลายๆท่านอ่านเป็นจั่งใดเอาแม่นบ่ครับพี่น้องวรรคตอนก็มั่วซั่วจักหนังสือภาษาได้มา เฮ็ดไปทั่วทีปหนังสือยังบ่มีหอดลายเซ็นเจ้าของเอาจะมาขอโทษแม่นไผขอโทษ ไผจึงเพื่อคนเขาว่าโอ้ยพ่อใหญ่นี่บ่มาแก้ข่าวให้จักเที่ย พิมพ์ให้เล่าก่อนนะแก้ไขให้เล่าก่อนนะจังซี่แม่นบ่ครับพี่น้อง ผมเบิ่งแล้วบ่มีแม่นมันผิดหลักแล้วผิดหลักหนังสือหนังสือถ้าคุณจะทำงี้ผิด ก็แม่นความเล่านั่นล่ะบอสโจเราว่าโอ้ยไม่มีความจริงใจเลยนี่คือ คือการทำงานที่คุณ เจ้า <laughs> บ่มีประสิทธิภาพอีหลีปานนั้นบ่ผมก็งงงง ผู้เอาโอ้ยพี่น้องเอ้ยเมียบ่บ่ได้ว่าให้เด้อผมก็บ่ฮู้ว่าพื้นฐานในการเลือกตั้งของเจ้าพากันเฮ็ดจังได๋เป็นไปได้อย่าเอา มันเป็นภาระเพราะหน่วยงานราชการเวลาเขาส่งไปถึงหมู่บ้านคันผู้ใหญ่บ้านพิมพ์หนังสือบ่เป็น ร่างเอกสารบ่เป็นก็บ่แล้วคือเก่าได้ไปจ้างลูกหลานเฮ็ดคือเก่า บางสิ่งบางอย่างต้องเอาคนที่มีความรู้หน่อยเข้าไปบริหารงานบริหารหมู่บ้านนะมันจะได้ง่าย อย่างน้อยก็ให้เก่งเนี่ย ผมบอกตรงๆเด้อหมู่ผมนั่น อยู่บ้านนั่น รุ่นพี่ผมปีหนึ่งนั่นเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่โดนๆเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่อายุสามเท่าไหร่สามสิบสองปี จนซุมื้อนี่เอาจิเบิ่งผู้ใดสิได้เลือกต่อเพิ่นนั่นส่วนเราสิเกษียณนั่นหมายถึงบ่แม่นว่าผมอายุสามสิบสองหมายถึงเราเป็นตั้งแต่อายุสามสิบสอง เราเป็นรุ่นพี่ผมปีหนึ่งจนซุมื้อนี่เอาพี่น้องคิดเอาติล่ะนี่ล่ะครับฝากไว้ท่านนะครับเด้อมีโอกาสก็เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดแสดงความจริงใจให้มากกว่านี้ผมว่าสิเว้าตอนเช้าผมคิดไปคิดมาเว้าตอนนี้ดีกว่า แม่นบ่ครับพี่น้องเฮ็ดให้จริงใจทุกคนพร้อมให้ที่จะให้อภัยคนเฮาผิด ผิดยังสำนึกคันผิดแล้วบ่สำนึกหนักครับบอกตรงๆทุกคนพร้อมที่จะให้อภัย สินค้า เขาหูอยู่เขาแยกออกอยู่พี่น้องเขาแยกออกอยู่ระหว่างคนที่ทำกับคนที่ผลิต ชาวบ้านเขาผลิตกับบ่ฮู้เรื่องแต่เจ้าเป็นคนกระทำ เขาที่เขาเว้าเขาพิมพ์น่ะที่ว่าสิแบนเขาบีบให้เจ้ามายอมรับให้มีจิตสำนึก การกระทำของเราคันเขาบ่พิมพ์จังซั่นเจ้าก็บ่ออกมา แต่ที่แน่ๆถ้าเจ้าบ่ออกมาเขาอาจสิแบนอีหลีก็ได้บัดนี้ แม่นบ่ครับพี่น้องผมบอกถือว่าสุดท้ายได้สุดแล้วครับพี่น้องแสดงความจริงใจให้ชัดเจน คือจังหนุ่มอุบลคนละเอ็ดว่าแหละคันบ่ถนัดอย่าหาเฮ็ดหนังสือพิมพ์ไปมั่วซั่วไปหมดภาษาเว้าภาษา เขียนแม้กระทั่งวรรคตอนก็บ่มี รูปประโยคประโยคเดียวกันก็แยกออกจากกันเสยเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนอ่ะสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องดึกแล้วก็ขอให้พี่น้องเฮานอนหลับฝันดีมีความสุขเข้ามาเบิ่งช่องหนุ่มอุบลคนละเอ็ดคนละเอ็ดขันถือใจก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจ คือเก่าหนุ่มอุบลคนละเอ็ดก็สิมาตอบทุกคำถามคือเก่า สุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับผม